พระมาแล้วนะครับ บ้านหนึ่งกำลังใส่บาตรอยู่นะครับ บ้านหลังหนึ่งกำลังใส่บาตรอยู่นะครับ เราก็มาร่วมโมทนาบุญกับการใส่บาตรของญาติธรรมทุกท่านนะครับ ของญาติธรรมทุกท่าน เราก็มาร่วมโมทนาบุญกัน พระก็เดินมาใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ <laughs> ไก่ก็วิ่งข้ามถนนไปวิ่งข้ามถนนมาระวังนะลูก ระวังหมามันจะกัดเอา สาธุสาธุนะ พระมาจะถึงแล้วนะครับ สาธุสาธุ <laughs>
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ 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 เราได้ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอผลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ จงส่งผลถึงญาติธรรมทุกท่าน สหธรรมิกทุกท่าน ที่ได้รับเคราะห์กรรมต่างๆ จากอุบัติภัยเมื่อวานนี้นะครับ ขอบุญกุศลนี้จงส่งผลถึงท่านทุกท่านทุกผู้ทุกนามนะครับ ถึงท่านทุกท่านทุกผู้ทุกนาม ที่ได้รับเคราะห์กรรมจากอุบัติภัยครั้งนี้ อุบัติภัยแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวนั้นศูนย์กลางลึกลงไปใต้พิภพนะครับ <laughs> ใต้ดินน่ะ จะพูดง่ายๆ ใต้ดิน ลึกประมาณ 10 ลึกประมาณ 10 กิโลนะครับ ลึกประมาณ 10 กิโลนะครับ เกิดศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศพม่า ใกล้ๆ กับ ใกล้ๆ กับ ใกล้ๆ กับ เขาเรียกว่าใกล้ๆกับ จังหวัดอะไรล่ะจังหวัด คุณตาก็พูดไม่ถูกเอาละใกล้ๆประเทศไทยก็แล้วกันใกล้ๆกับ ภาคกลางนั่นแหละนะครับใกล้ๆกับภาคกลาง ค่อนไปทางภาคเหนือนั่นแหละ นะครับ มี ลึกเข้าไป10 กิโลเมตรความรุนแรง ของ ความรุนแรงของ การเกิดภัยครั้งนี้ 8.4 8.2 หรือ 8.4 ริกเตอร์นะครับ 8.4 ริกเตอร์นี่จะทำให้ แผ่นดิน ไหวรุนแรงนะครับไหวรุนแรงตึกบ้านช่องจะถล่มตอนนี้สำหรับกรุงเทพมหานครนั้น คุณตาก็ไม่รู้ว่า เราจะ การสร้างสิ่งก่อสร้างเหล่านั้น จะมีการ เขาเรียกว่าอะไรสร้าง ป้องกันแผ่นดินไหวไว้ไหมแต่น่าจะมีการสร้างแผ่นดินไหวไว้ถ้าเกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้ ตึกที่เก่าเนี่ย ยังรอฟังเหตุการณ์อยู่ว่าตึกเก่าที่เกิดขึ้นเนี่ย มีถล่มไหม มีถล่มไหม มีตึกถล่มบ้างไหม นะครับมีตึกถล่มบ้างไหม ถ้าไม่มีถล่มก็แสดงว่าประเทศไทยเราเนี่ยได้มีการสร้าง ป้องกันการแผ่นดินไหวไว้เหมือนประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแผ่นดินจะไหวประจำ นะครับแผ่นดินจะไหวประจำเกิด แผ่นดินไหวเกิด สึนามิประจำนะครับที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ว่า ตึกบ้านช่องที่จะถล่มไม่มีเนื่องจากว่า ได้มีการสร้าง เกาะ ป้องกันไว้คือหมายความว่าสร้าง ป้องกันแผ่นดินไหวไว้นะครับประเทศไทยเราก็น่าจะมีสำหรับตึกสูงๆแต่ถ้าตึกสูงๆเนี่ยไม่มี ตึกสูงๆเนี่ยถ้าไม่มีการป้องกันแผ่นดินไหวเช่นตึกใบหยกเนี่ย ตึกใบหยกเนี่ย ถ้าไม่มีการ สร้างเกราะป้องกันแผ่นดินไหวไว้นะครับ มันก็จะดูแล้วจะลำบากพอสมควรเอาให้ดูพระอาทิตย์กันนะครับ ให้ดูพระอาทิตย์กัน นะครับ พระอาทิตย์เปลี่ยนแกนมาไกลแล้ว นะครับ เปลี่ยนแกนมาไกลแล้ว นะครับ ให้ดูพระอาทิตย์กัน นะครับ ถ้าไม่มีการสร้างเครื่องป้องกันตึกใบหยกซึ่งตึกเป็นตึกที่สูงมากเนี่ย คนที่ไปที่ใบหยกนั้นนะก็ วิ่งลงมากัน แล้วก็ถ่ายคลิปกันแล้วก็ เกิดข่าวลือกันว่าตึกใบหยกนั้น ร้าวแตกอะไรอย่างเงี้ย เป็น คุณตาว่า เป็นข้อเสียของ เขาเรียกว่าอะไรเป็นข้อเสียของ ออนไลน์นะครับเป็นข้อเสียของออนไลน์วันนี้ขอ เดี๋ยวขอลงคลิป สักแค่นี้นะครับแต่ขออีกนิดหนึ่งนะครับ เขาก็กล่าวคนก็ลือกันมากมายเลยคนถ่ายรูปกันมากมาย แต่ว่าเท่าที่เห็นนะครับเท่าที่ดู บ้านช่องที่ตึกสูงๆที่ไปสร้าง สระน้ำไว้ข้างบนน่ะโอ้ยน้ำมันจะ ตึกมันจะเอียงอะไรเงี้ยน้ำก็จะเทลงมา กันโอ้โห น่ากลัวครับเห็นแล้วเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะครับอันนั้นเป็นเรื่องที่น่ากลัวน่ากลัวจริงๆนะครับ แต่วันนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมโมทนาบุญส่งผลบุญกุศลไปให้ ญาติของเรา ญาติพี่น้องของเราซึ่งได้รับอุบัติภัยในครั้งนี้ขอให้ท่านจงประสบแต่ความ จงไปสู่ที่ สุคติภพด้วยเถิดสาธุสาธุนะครับ